สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี่นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ประเด็นหลักๆเลยก็คือเรื่องของกองหลังเนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็นจุดที่ลิเวอร์พูลควรจะเสริมทัพนะครับ มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในสถานการณ์แบบนี้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่หากองหลังใครใหม่เข้ามา เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยข้อมูลที่ผมเตรียมมามีรายชื่อกองหลังที่น่าสนใจหลายต่อหลายคนนะครับนำเอาข้อมูลจากต่างประเทศนะครับ คนที่เคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลหรือว่าสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับลิเวอร์พูลนอกเหนือจากมาร์เกอีแล้วจะมีใครบ้าง เดี๋ยวมาพูดคุยกันแล้วก็มาวิเคราะห์จุดเด่นของพวกเขาเนี่ยไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหานั้นเนี่ยมาพูดคุยเรื่องของหลุยส์ ดิอาซกันก่อนดีกว่า แล้วก็จะมาต่อเนื่องด้วย รายของอเล็กซานเดอร์อิซัคที่ตอนนี้นักข่าวสายนิวคาสเซิลนะครับของทางเดลี่เมลเนี่ย เขาได้รายงานว่านิวคาสเซิลเตรียมที่จะต้องรับมือข้อเสนอจากลิเวอร์พูลแล้วแหละครับ มาเริ่มที่หลุยส์ ดิอาซกันก่อนดีกว่าครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหลุยส์ ดิอาซนะครับบาเยิร์นมิวนิกได้ตกลงค่าตัวกับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะครับ75 ล้านยูโรครับตีเป็นเงินปอนด์ก็คือ 65.6 ล้านปอนด์ตอนนี้ดิอาซจากที่บินจากฮ่องกงไปญี่ปุ่นก็ต้องบินจากญี่ปุ่นไปที่เยอรมนีครับเพื่อไปเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าทาง ดิอาซเองก็อยากที่จะย้ายไปที่นั่นอยู่แล้วนะครับ มันเป็นความต้องการส่วนตัวของเขาครับเขาอยากเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งอยากได้ค่าจ้างที่มันมากกว่าเดิมอันนี้คือเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ครับในฐานะนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ต้องสู้อ่ะเขาสู้มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วชีวิตในวัยเด็กของเขาก็ไม่ได้จะ เรียบง่ายอะไรเท่าไหร่ก็คือเขาก็สู้มาเรื่อยๆก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของเขาการที่เขาจะไป รับเงินที่มากกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไปต่อว่าเขาด้วยแต่การที่ลิเวอร์พูลขายดิอาซได้ค่าตัวเท่านี้เท่ากับว่าลิเวอร์พูลจะได้กำไรจากที่เคยซื้อมาจากปอร์โต้นะครับตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลซื้อจากปอร์โต้ค่าตัวรวมโบนัสรวม add-on อะไรทุกอย่างนั้นเนี่ยอยู่ที่50ล้านปอนด์ ก้อนแรกลิเวอร์พูลจ่ายไป 37.5 ล้านปอนด์นี่คือค่าตัวเริ่มต้นแต่ทีเนี้ย ใน50ล้านปอนด์นั้นเนี่ย ตอนนี้ลิเวอร์พูลณวันที่ปล่อยดิอาซไปลิเวอร์พูลเพิ่งมียอดรวมที่จ่ายให้กับปอร์โต้เนี่ยอยู่ที่เพียงแค่43ล้านปอนด์เท่านั้นเท่ากับว่าค่าตัวของดิอาซอยู่ที่43ล้านปอนด์นะครับตามที่สื่อหลักหลายสื่อเขารายงานก็รายงานตรงกันนะครับเท่ากับว่าลิเวอร์พูลจะได้กำไรจากการขายดิอาซอยู่ที่ราวๆ22ล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่มันดีอีกแล้วครับสำหรับทีมงานซื้อขายของลิเวอร์พูลที่นำโดยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์นะครับและตอนนี้ริชาร์ดฮิลส์ก็เป็น แถวหน้าในการ เจรจาเรื่องนี้นะครับ ก็ถือว่าจากกันด้วยดีครับสำหรับดิอาซกับลิเวอร์พูลถ้าใครได้เห็นภาพที่ไปที่ฮ่องกงแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าดิอาซไม่ได้ มีสีหน้าที่มันไม่มีความสุขเลยครับเขายังหยอกล้อกับเพื่อนร่วมทีมมีมาหยอกล้อกับอาร์เน่อ สล็อตด้วยก็ถือว่าจากกันด้วยดีจริงๆใช้คำนี้ได้เลยนะครับดิอาซผลงานกับลิเวอร์พูลก็ลงเล่นไป148 นัดนะครับทำมาได้41 ประตูแล้วก็แอสซิสต์อีก23 ครั้งจากทุกรายการเลยครับเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยครับที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วก็อวยพรให้โชคดีครับสำหรับหลุยส์ ดิอาซนะครับจากนี้ไปก็ เราก็จะ ไม่ได้ มีดิอาซอยู่ในทีมแล้วว่ากันแบบนี้นะครับโอเค ถัดจากดิอาซมีอะไรต่อจะตามมาบ้างฟาบริซิโอ โรมาโนเขาได้รายงานเลยครับว่า เมื่อลิเวอร์พูลเนี่ยได้ขายดิอาซเรียบร้อยแล้วพวกเขาจะ ไปทุ่มเทให้กับอเล็กซานเดอร์อิซัคเลยครับและทีนี้เนี่ย การขายของลิเวอร์พูลตามที่โรมาโนบอกไว้พวกเขาพร้อมที่จะขายเฟเดริโก เคียซ่าแล้วก็ดาวินนูนเยสนะครับเพื่อเป็นทุนในการซื้ออิซัคแต่ทีเนี้ย การขายออกไปมันก็ต้องมีผู้ซื้อที่ตามมา ฝั่งของดาวินนูนเยสมีข่าวกับอัลฮิลาลซาอุดิอาระเบียส่วนเฟเดริโก เคียซ่าตอนนี้เท่าที่ผมหามาก็ยังไม่ได้มีสโมสร ไหนที่จะให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับนอกจากอาตาลันตาที่กำลังจะขายอเดโมล่าลุกแมนนะครับ เรื่องของดิอาซจบไปแล้วมาที่อิซัคนักข่าวของ Daily Mail ครับอย่างเครกโฮปนะครับเขาได้รายงานครับเขาบอกว่านิวคาสเซิล ต้องเตรียมรับมือเลยครับกับการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะยื่นข้อเสนอ ทุ่มเงินมาซื้ออิซัคซึ่งจะไม่ใช่ข้อเสนอที่แบบ เป็นการแบบเขาเรียก ถามทางอ่ะเป็นข้อเสนอที่แบบตุ้มเดียวเลยแสดงความจริงจังเลยว่าเฮ้ยเงินก้อนนี้นะคุณจะเอาไหมทีนี้ก็เหลือแค่นิวคาสเซิลนะครับว่าจะตอบรับหรือว่าปฏิเสธถ้าปฏิเสธก็ต้องยอมรับได้ว่า ในขณะที่นักเตะ เหมือนจะไม่มีความสุขกับทีมแล้วเลยครับพวกเขาจะรับมือในเรื่องนี้อย่างไรจะจัดการเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของภายในอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นงานของเอ็ดดี้ฮาวซึ่งเอ็ดดี้ฮาวในการมาทัวร์สิงคโปร์เขาได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเจอกับอาร์เซนอลเขาก็ยืนยันว่า อิซัคคงไม่ได้ตามมาสมทบอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวนิวคาสเซิลจะมีคิวไป แข่งต่อนะครับซึ่งเอ็ดดี้ฮาวปฏิเสธเลยแล้วก็ ปัดเลยว่าอิซัคไม่ได้ตามมาอย่าง 100% ครับสำหรับอเล็กซานเดอร์อิซัคก็เท่ากับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็คงจะเดินหน้าไปหาอิซัคเต็มตัวแล้วนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอแบบทุบสถิติ ค่าตัวของ พรีเมียร์ลีกแล้วก็ในเกาะอังกฤษด้วยนะครับ นั่นคือเรื่องของอิซัคครับ นั่นคือคนที่ลิเวอร์พูลอยากได้มากที่สุดเป็น นักเตะในฝันของลิเวอร์พูลและถามว่าระหว่าง ของที่ชอบกับสิ่งที่จำเป็น อะไร จะสำคัญกว่ากันถ้าให้เพื่อนๆเลือกเพื่อนๆจะเลือกอะไรระหว่าง สิ่งของชิ้นหนึ่งเลยเป็นของขวัญที่อยากได้มากที่สุด ทุกคนอาจจะอยากได้iPhone ใหม่ PlayStation หรือกับสิ่งที่มันจำเป็นมากกว่าอย่างรองเท้า เสื้อผ้าคุณจะเลือกอะไรสองอย่างนี้ แต่ไปวิเคราะห์กันพร้อมๆกันว่าเฮ้ย สรุปแล้วลิเวอร์พูลควรจะทำอะไรมากกว่ากันอันนี้ผมก็นำมาจาก สื่อต่างประเทศนะครับที่เขาก็หลายๆที่เขาได้ เขียนวิเคราะห์กัน ผมอ่านจาก Daily Mail โดย Louis Steele ครับแล้วก็อ่านจาก The Athletic โดย James Pearce เนื้อหาความคิดของเขา พ้องกันครับมันก็ตรงกับตัวที่ผมคิดด้วยว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลควรจะจัดการเรื่องสิ่งที่จำเป็นมากกว่านะครับ หลังจบเกมกับเอซีมิลานครับอาร์เน่อ สล็อตให้สัมภาษณ์ในเรื่องของกองหลังเนี่ยเลยครับเนี่ยแหละชี้เป้าไปที่กองหลังเลยอาร์เน่อ สล็อตบอกว่าเขาก็ยังไม่เห็นปัญหาอะไรตอนนี้นะครับแล้วเขาก็มองไปที่ฟันไดก็ยังมีฟันไดอยู่ แล้วก็ยังมีไรอันกราเฟนแบกรวมถึงวาตารุเอนโดที่ยังเล่นได้ส่วนการขายเจเรคอนซ่าออกไปอาร์เน่อ สล็อตก็ตบท้ายว่าเรายังไม่ได้หาใครเข้ามาแทนแต่ทีนี้เนี่ย ข่าวนะตอนนี้ ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะให้ความสนใจทางอิซัคเพราะว่าถ้านิวคาสเซิลเปิดโอกาสเมื่อไหร่ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปเลยยื่นมือไม่ได้หมายถึงยื่นมือไปช่วยนะยื่นมือเพื่อแบเงินให้ดูว่าเรามีเงินก้อนนี้นะที่จะให้คนแต่ทีนี้เรื่องของกองหลังมันคาราคาซังมาสักพักแล้วประกอบกับการที่โจโกเมสเขาบาดเจ็บ ก่อนเกมที่จับเอซีมิลานบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายนะครับลิเวอร์พูลก็ส่งตัวกลับที่ลิเวอร์พูลเลยครับไปรักษาต่ออาการบาดเจ็บของโกเมส จะบอกว่าเป็น minor ก็คือเล็กๆน้อยๆก็ว่าได้อาจจะไม่ต้องสร้างความกังวลอะไรเท่าไหร่นักแต่ทีเนี้ยถ้ามองภาพรวมย้อนไปหลายๆปีที่ผ่านมาโกเมสเป็นนักเตะที่กระดูกเปราะจะเรียกภาษา เก่าๆคือกระดูกยุงนะครับ โกเมสเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับพักมาตั้งแต่ช่วงต้นปี แล้วพอมาตอนนี้ พอฟิตกลับมาแค่ซ้อมโกเมสก็เกิดอาการบาดเจ็บแล้วแล้วเป็นอาการบาดเจ็บจุดใหม่ก็คือเอ็นร้อยหวาย ร่างกายของโกเมสเนี่ย มันเริ่มให้สัญญาณอะไรแล้วครับว่าเขา มีคำถามว่าจะพร้อมไหมกับการที่ต้องลงเตะ ฤดูกาลแบบมาราธอนฤดูกาลแบบยาวๆมี4รายการให้ลงเล่น นั่นคือตัดโกเมสไปแล้วนะครับ และเหลืออีก2คนที่เป็นกองหลัง senior อย่างเฟอร์จิลฟันได แล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้ มาเริ่มที่โกนาเต้ก่อน โกนาเต้เองฤดูกาลที่แล้วโอเคละเขาไม่บาดเจ็บเขาบาดเจ็บไป ไม่กี่นัดนัด2นัดแล้วก็กลับมาได้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่โกนาเต้ฟิตสมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่อยู่กับลิเวอร์พูลมา แต่คำถามคือ เราจะคาด การได้อย่างไรว่าโกนาเต้จะไม่เจ็บ หนึ่งนะ สอง เรื่องของสัญญาโกนาเต้ก็ยัง ตกลงกันไม่ได้ ก็มีข่าวมาว่าเขาเนี่ยอยากอยู่นะแต่เรื่องของค่าเหนื่อยอะไรที่ลิเวอร์พูลยื่นให้มันยังไม่ตอบโจทย์ของโกนาเต้อันนั้นคือ2 ต่อมาเฟอร์จิล ฟานไดค์ครับ เขาอายุ 33 34 แล้ว ร่างกายก็โรยราไป แต่ฟอร์มการเล่นยังดีนะครับในฤดูกาลที่แล้วเขาก็เป็นกำลังหลักในแผงแนวรับ แต่คำถามคือถ้าเขาบาดเจ็บล่ะ อันนี้ผมอาจจะมองโลกในแง่ร้ายมากเกินไป เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยใคร จะบาดเจ็บพร้อมกัน3คน เรื่องยาก แต่อย่าลืมนะครับ เมื่อฤดูกาล 2020-21 หลังปีที่เราได้แชมป์มาเนี่ย ลิเวอร์พูลตอนแรกมีเซนเตอร์ฮาฟตัวหลักนะ4คนฟานไดค์ มาติปโกเมส แล้วก็เดยันลอฟเลน แต่ทีนี้สโมสรเลือกขายลอฟเลนไปให้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเท่ากับว่าเหลือกองหลัง senior 3คนนะครับ แล้วมันดันเกิดโอ้โหอะไรก็ไม่ทราบ เจ็บพร้อมกัน3คนเลยครับฟานไดค์มาติปโกเมสเจ็บหมดเลยเท่ากับว่าลิเวอร์พูลไม่เหลือเซนเตอร์แบ็ก ที่เป็นระดับทีมชุดใหญ่สักคนในทีมปีนั้น แล้วผลงานก็ตกมาเรื่อยลิเวอร์พูลต้องเอาฟาบินโยหรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันถอยมาเล่นเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ต้องดันเด็กอย่างลิสวิลเลียมส์หรือว่านัทฟิลิปขึ้นมา แล้วช่วงที่ต้องถอยฟาบินโยหรือเฮนเดอร์สันมา กองกลางก็ยวบครับเพราะ2คนนี้คือกำลังหลักในแผงกองกลาง ทีมของเยเกนคล็อปที่เป็นพลังขับเคลื่อนเป็นมิดฟิลด์ที่คอยตัดเกมคอยทำลายเกมคู่แข่งถ้าหายไปคนหนึ่งเท่ากับว่าแดนกลางโหว่ไป แล้วซึ่งมาเล่นกองหลังมันก็ทำให้พื้นที่แนวรับมันโหว่ตั้งแต่ตรงกลาง ย้อนมากลับมาตอนนี้ครับ ถ้าเกิด เนี่ยฟานไดค์โกเมสหรือว่าโกลาเต้ เกิดเจ็บพร้อมกันเจ็บแค่2คนก็ได้ มันก็จะเหลือแค่คนเดียวแล้วถ้าต้องเอาตอนนี้ที่อาร์เน่อ สล็อตบอกเอากราเฟนแบกมาเล่นหรือเอาเอนโดมาเล่น ถ้าเอากราเฟนแบกมาเล่นโอเคมันเล่นได้ในเกมที่พวกเขาเนี่ยเป็นฝ่ายครองบอลหรือว่าเจอกับคู่แข่งที่ ไม่ได้ เก่งเท่าลิเวอร์พูลหรือว่าจะอ่อนกว่าลิเวอร์พูลแต่ถ้าเจอเกมที่มันเข้มข้น คู่แข่งที่มันระดับ big team เหมือนกันการเอากราเฟนแบกมาเล่นเซนเตอร์เท่ากับว่าตรงกลางของคุณหมายเลข6ที่เป็นตัวหลักเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มันจะโหว่ ความสมดุลตรงแดนกลางจะหายไปกราเฟนแบกคือนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งหมายเลข6ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้ว โดดเด่นจน ได้รางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของอังกฤษ PFA นะครับ นอกจากนี้ เอนโดล่ะ เอนโดถามว่าเล่นได้ไหม เขาเคยเล่นมาก่อนสมัยอยู่ที่เจลีกนะครับกับโชนันเบลมาเร่แล้วก็อุราเรสแต่ร่างกายของเขาเรื่องของแรงปะทะ เรื่องของความสูง ก็คงเทียบไม่ได้กับกองหลังอาชีพและถ้าต้องเจอกับกองหน้าตัวใหญ่แล้วเอนโดจะรับมือไหวไหมแต่ทางบอลของเอนโดโอเคเขาทางบอลดี ทีนี้กลับมาครับคำถามที่ว่าลิเวอร์พูลควรจะซื้อกองหลังหรือเปล่า บอกได้เลยนะ ควรจะซื้อ และต้องซื้อเป็นอันดับแรกต่อจากนี้ด้วย ถ้าเป็นผมนะไม่ได้บอกว่าจะเก่งกว่าทีมงานริชาร์ดฮิลส์หรือว่าไมเคิลเอเวิร์ส ถ้าจะบอกว่าผมเก่งนะคุณก็ต้องไปบอกว่าคนอย่างลุยส์สตีลคนอย่างเจมส์เพสก็ต้องเก่งเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เขียนเรื่องนี้เหมือนกันครับว่าลิเวอร์พูลควรจะให้ priority หลักในเรื่องของกองหลังก่อนกองหน้า โอเคล่ะ กองหน้าอิซัคคือคนที่คุณโอ้โหชอบมากๆหลงไหล แต่สิ่งที่จำเป็นมากที่สุดคือกองหลังครับคุณจะเล่นมีเซนเตอร์ฮาฟ senior 3คนไม่ได้นะครับในฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลเนี่ยหมายมั่นที่จะไปได้ไกลที่สุดในแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่า กับเส้นทางที่ต้องลงเตะบอลถ้วย4รายการนี่แหละครับแล้วเรื่องของมาร์คเกอีนะครับตอนนี้กับคริสตัลพาเลซมันก็ยังพัวพันในเรื่องของค่าตัวครับลิเวอร์พูล ไม่ต้องการจะจ่ายค่าตัวตามที่พาเลซตั้งไว้ อย่างที่ทุกคนทราบครับ40ลิเวอร์พูลจ่ายได้แต่พอ50ล้านปอนด์ไปแล้วลิเวอร์พูลไม่เอา นั่นคือโจทย์ที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้ว่าถ้าถึง50ลิเวอร์พูลไม่เอา ลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องของการซื้อกองหลังมาสักพักแล้วเลยครับไม่ได้เป็นปัญหาในซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์แรก ย้อนไปสัก2ซัมเมอร์ที่แล้ว ลิเวอร์พูลตั้งสเปคกองหลังที่ต้องการเข้ามานะครับคือกองหลังอายุน้อย แล้วก็มีประสบการณ์บ้างกับทีมชุดใหญ่ หลายต่อหลายคนลิเวอร์พูลพลาดไปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆลืมชื่อเนี่ยก็จะมีอย่างเลวายโควิลลิเวอร์พูลเคยต้องการมากๆเลนี่โยโร นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งล่าสุดก็เป็นดีนเฮาเซน3คนนี้ลิเวอร์พูลเคยอยากได้แล้วก็หมายมั่นที่จะดึงเข้ามาแต่ ทั้งหมดเขาต้องการ การลงสนามที่มันมากพอซึ่งตรงจุดนั้นลิเวอร์พูลไม่สามารถจะ ตอบโจทย์พวกเขาได้ ลิเวอร์พูลเสียเรื่องของ เป้าหมายไปหลายต่อหลายครั้ง หลายต่อหลายคนมาถึง ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นแบบนั้นอีกเพราะว่าตอนนี้เราปล่อยจาเรลคอนซ่าไปแล้ว เท่ากับว่าในสล็อตกองหลังของเราเนี่ย มันก็หายไปคนหนึ่ง ไหนจะบวกกับการที่ลิเวอร์พูลต้องการเซนเตอร์แบ็กที่อายุน้อยเป็นทุนเดิมหมดแล้ว เท่ากับว่าลิเวอร์พูลอาจจะเสริมเซนเตอร์แบ็ก2คนก็เป็นได้ในซัมเมอร์นี้แต่คนแรก ต้องมาก่อนและทีนี้มาร์เกอีมันก็ต่างจากสเปคที่ลิเวอร์พูลเคยตั้งไว้เพราะว่าเกอีอายุ 25 แล้วแล้วก็เป็นกำลังหลักของคริสตัลพาเลซ แล้วก็เป็นนักเตะที่พร้อมใช้งานได้เลย ส่วนเรื่องของการลงสนาม เกอีก็ต้องการเกมที่จะลงสนามมากพอเพื่อให้เขาเนี่ยเข้าสายตาโทมัสทูเคิลเพื่อติดทีมชาติอังกฤษ ไปฟุตบอลโลก 2026 ที่ทวีปอเมริกา นี่คือสิ่งที่เกอีก็ต้องคิดเหมือนกันว่าถ้ามาลิเวอร์พูลแล้ว เขา จะได้ลงสนามมากพอหรือเปล่า นี่ก็คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้อง อธิบายให้เกอีได้ฟังอีกว่าแผนงานของลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรในตัวมาร์เกอี นั่นคือมาร์เกอีครับ จุดเด่นของมาร์เกอีก็เคยพูดไปแล้วในหลายๆคลิป มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกครับจุดเด่นสำคัญก็คือความเร็วครับแล้วก็มีลูกผ่านบอลที่ดีครับที่เป็น progressive passing ก็คือจ่ายบอลไปแดนหน้า มีความเข้าใจในเกมสูงครับแล้วก็มีการเข้าปะทะที่ยอดเยี่ยม นอกเหนือจากชื่อเกอีแล้วล่ะมีใครอีกที่ผมหามานะครับ มีอีกประมาณ4คนครับเดี๋ยวมาไล่ชื่อกันทีละคน แล้วเพื่อนๆมาฟังกันว่า เฮ้ยใครน่าสนใจบ้าง ต่อจากมาร์เกอีเนี่ยจะเป็นปีเอโรอินกาปีนะครับคนนี้ผมชอบมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับลิเวอร์พูลก็มีข่าวกับอินกาปีตั้งแต่ ซัมเมอร์ที่แล้วอายุเพียงแค่23ปีเท่านั้นครับแต่สภาพร่างกายนี่แข็งแกร่งมากครับแล้วก็ประสบการณ์ในบุนเดสลีกาโชกโชน อยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็เป็นเพื่อนร่วมทีมเก่าของฟลอเรนเวียสแล้วก็เจเรมี่ฟริมปงครับอินกาปี้นะครับเคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลครับและได้รับการยกย่องว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สมบูรณ์แบบเลยครับหากเข้ามาแล้วเนี่ย มาเล่นในทีมของอาร์เน่อ สล็อตครับความยืดหยุ่นในตำแหน่งของอินกาปี้คือปัจจัยสำคัญสามารถเล่นแบ็กซ้ายได้ สามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กได้นี่คือกองหลังที่ลิเวอร์พูลพยายามจะหาเหมือนกันนั่นคือกองหลังที่สารพัดประโยชน์เลยครับเล่นแบ็กได้เล่นเซนเตอร์แบ็กได้และถนัดเท้าซ้ายแล้วก็ยืนทางเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย นี่คือตัวเลือกที่มันปิ๊งขึ้นมาเลยในหัวผมแล้วก็ เหมาะกับแนวทางการทำทีมของอาร์เน่อ สล็อต เป็นกองหลังที่ดุดันครับเข้าปะทะได้ดีครับแล้วก็กล้าที่จะดันสูงเพื่อ pressing คู่แข่ง พอ pressing แล้วนะครับอินกาปี้ก็จะแย่งบอลกลับมาแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็วอันนี้คือจุดเด่นของอินกาปี้เหมือนกัน มีความเร็วครับแล้วก็ไล่กับกองหน้าที่มีความไวได้แบบสบายๆเลยครับ แล้วก็มีการ recovery บอลที่ดีแล้วก็ กลับตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย อันนี้คืออินกาปี้นะครับคนที่3ก็เกอีไปแล้วอินกาปี้ไปแล้วยอเรลฮาโต้ครับ ชื่อนี้ ก็ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลเหมือนกัน เคยมาที่แอนฟิลด์ด้วยตามคำเชิญของไรอันกราเฟนแบร์กเป็นนักเตะที่เฟอร์จิลฟานไดค์ชอบนะครับแล้วก็แนะนำให้ คนใหญ่คนโตของลิเวอร์พูลบอกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ของแท้อายุเพียงแค่19ปีครับตำแหน่งของเขาเล่นแบ็กซ้าย เล่นเซนเตอร์แบ็กได้ นี่คือจุดที่ลิเวอร์พูลต้องการเหมือนกันครับกองหลังสารพัดประโยชน์ แต่ตอนนี้เองทางโจเรลฮาโต้เนี่ยเขามีข่าวกับเชลซีต้องการตัวแล้วลิเวอร์พูลก็เงียบลงไป ฮาโต้เนี่ยจุดเด่นก็คือการครองบอลครับแล้วก็การเลี้ยงบอลจากแนวรับขึ้นไปยังแดนหน้า มีวิสัยทัศน์ในการผ่านบอลที่ดีครับสามารถจ่ายบอลทะลุแนวรับหรือว่าวางบอลยาวได้อย่างแม่นยำ อายุน้อยครับแต่มีการ ความฉลาดในการยืนตำแหน่งที่น่าทึ่งมากๆอ่านเกมดีครับแล้วก็สามารถจัดการกับสถานการณ์ที่อันตรายได้ดี มีภาวะผู้นำมีความเป็นผู้ใหญ่ครับแล้วก็ตอนนี้เป็นรองกัปตันทีมของ Ajax อัมสเตอร์ดัมด้วยนะครับ คนต่อมานะครับคอนสแตนตินอส คูเลเอราคิสครับเป็นกองหลังทีมชาติกรีซนะครับของวอล์ฟบวก อายุ 21 ปีครับติดทีมชาติกรีซไป 14 เกมแล้ว สร้างชื่อในศึกบุนเดสลีกาครับโดยสื่ออย่าง Sports Casting เนี่ยยกย่องว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่น่าจับตามองและอาจเป็นเป้าหมายของอาร์เน่อ สล็อตเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับ รูปร่างสูงใหญ่ครับ แข็งแกร่ง ดวลลูกกลางอากาศดีแล้วก็เวลาปะทะกันเนี่ยเขามักจะได้เปรียบ แล้วก็เป็นกองหลังที่เล่นแบบเชิงรุกด้วยนะครับ แล้วก็มีการสกัดบอลที่แม่นยำวางบอลยาวข้ามแนวรับได้ดีครับแล้วก็มีเกมบุกที่ยอดเยี่ยมเหมือนกัน แม้จะมีรูปร่างสูงใหญ่ครับแต่มีความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวที่ดีทำให้สามารถตามประกบแล้วก็เข้าสกัดได้ พูดไล่เรียงมา3คนเนี่ย จุดเด่นที่คล้ายๆกันก็คือการวางบอล การมี จุดเด่นในเรื่องของเกมรุกเหมือนกันเลย มาที่คนที่5ครับคนนี้เพื่อนๆอาจจะคุ้นชื่อหน่อยพอเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับริโก้ชลอตเตอร์เบกครับ แต่อายุ25 ปีเลยครับติดทีมชาติเยอรมนีไป20 นัดครับ มีประสบการณ์ทั้งในบุนเดสลีกาแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกครับเป็นผู้เล่นที่ถูกประเมินค่าสูงเลยนะครับใน ยุโรป ซึ่งถ้ามองจากคุณสมบัติแล้วลิเวอร์พูลก็น่าจะให้ความสนใจในตัวชลอตเตอร์เบกเหมือนกันไปดูกันครับว่า จุดเด่นของชลอตเตอร์เบกคืออะไรครับ สไตล์การเล่นที่ดุดันเนี้ย และกล้าที่จะออกแนวรับเพื่อบีบพื้นที่ กองหน้าของคู่แข่งคือกล้าที่จะ pressing สูงสร้างสรรค์เกมจากเกมรับได้ดีครับมีสไตล์การเล่นที่ดุดัน แล้วก็ มีเรื่องของลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยมเลยครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย การสกัดบอลก็ถือว่าดีเช่นกันครับและมักจะ มีช็อตอะไรสวยๆที่สไลด์บอลเสียบคู่แข่งแล้วแบบ สไลด์แบบเป๊ะๆสไลด์แบบใสสะอาด เป็นกองหลังที่สร้างสรรค์อย่างที่เลยไปคือสร้างสรรค์เกมรุกจากแนวรับได้ดีนะหลายคนอาจจะว่าเฮ้ยกองหลัง จะมีแนวรุกเกมรุกได้ยังไงดูอย่างฟานได สามารถเปลี่ยนจากบอลที่อยู่แนวรับวางบอลข้ามมาเป็นแนวรุกได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีการวางบอลยาวจากแนวรับคือการโจมตีคู่แข่งคือการข้าม แดนกลางถ้าเจอคู่แข่งที่มีกองกลางแบบแน่นๆ เขาวางข้ามไปเลยวางข้ามไปกองหน้าถ้ามีนักเตะแบบนี้ในเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กถือว่าทุกทีมมันได้เปรียบถ้าใครมีนักเตะแบบนี้นะครับ ชื่อที่พูดมาเนี่ยสไตล์การเล่นคือ อยู่ในหมวดที่คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็จะมี <coughs> อย่างเปียโรอินกาปี จอเรลฮาโตคอนสแตนตินอส คูลีเอลาคิส ต้องชื่อนี้แล้วก็นิโก้ชอตเตอร์เบก ชื่อที่พูดมามีใครน่าสนใจบ้างในความเห็นของเพื่อนๆแต่ที่สุดแล้วมาเกอีคือชื่ออันดับหนึ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการนะครับ คนอื่นๆอาจจะเป็นทางเลือกนะผมแค่มาพูดมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าแต่ละคนเป็นอย่างไร นั่นเท่ากับว่าชื่อที่พูดมาเนี่ย เป็นนักเตะที่เล่นในบุนเดสลีกาอยู่ถึง3คนนะครับจะมีแค่ฮาโต้คนเดียวที่ไม่ได้อยู่ในบุนเดสลีกานอกนั้น อยู่ในบุนเดสลีกาหมด พูดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะลิเวอร์พูลมักจะซื้อนักเตะจากบุนเดสลีกาครับแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยในระยะหลังเริ่มจากโกนาเต้ แล้วก็มาโซบอสไลเอนโดกราเฟนแบก มาปีนี้อีกก็รอวันที่จะประสบความสำเร็จอย่างฟริมปงแล้วก็เวียส ถ้าได้จากบุนเดสลีกามาอีกที โอ้โหมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน แต่จนแล้วจนรอดครับมาเกอีกับลิเวอร์พูลยังไงก็ต้องคุยกับพาเลซกันต่อเนื่องเลยครับว่าจะเอาอย่างไรต่อไป แต่ถ้าไม่ได้มาเกอีล่ะลิเวอร์พูลก็ควรที่จะต้องหาใครสักคนหนึ่งเพื่อมาเป็นกองหลังคนที่4ให้กับทีมนะครับ3คนไม่พอแน่นอนกับการ ยืนระยะลีกในแบบฤดูกาลที่มันต้องเล่นฟุตบอล4รายการเนี่ย อันนี้ก็คือเรื่องของกองหลังที่นำมาพูดกันนะครับมาคุยกันแบบสบายๆครับ ยังจะมีการอัปเดตนะครับกับการทัวร์ pre-season ของลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วครับ สิ่งที่เห็นเป็นยังไงบ้างผมก็ฟังมาจากลูอิสสติลนะครับซึ่งเขาก็เกาะติดจากที่ฮ่องกงแล้วก็ตอนนี้ไปที่ญี่ปุ่นแล้วด้วย เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างครับก็คือการเปลี่ยนเวลา tour time นะครับก็คือเปลี่ยนจากยุคของเยอร์เกนคล็อปที่ใช้ tour time ก็คือ ปรับเวลา ให้นักเตะเนี่ยยังอยู่ใช้เวลาในยุโรป แต่ทีนี้พอมาในยุคของอาร์เน่อ สล็อตใช้เป็น tour time ครับ ก็คือไม่ใช่เป็น tour time คือยกเลิก tour time แล้วมาใช้ใน เวลาท้องถิ่นก็คือไม่ปรับตัวครับใช้ชีวิตแบบนี้แหละแล้วก็กินข้าวตามปกติถ้าในยุคของเยอร์เกนคล็อปคุณอาจจะไม่ได้กินข้าวเที่ยงตอนเย็นหรือว่ามากว่าจะตอนดึกก็ยังเหมือนแบบมาตอนเย็นเป็นกิจกรรมตอนเย็นอะไรประมาณนี้แต่ตอนเนี้ยอาร์เน่อ สล็อตมาทัวร์ที่ฮ่องกงเขาใช้เวลาตามท้องถิ่น นักเตะหลายๆคนก็ดูจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแล้วก็การฝึกซ้อมเนี่ยอาร์เน่อ สล็อตพยายามที่จะ เน้นเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายครับการแช่น้ำแข็งแล้วก็การฝึกซ้อมมีการซ้อมเช้าซ้อมเย็นนะครับเพื่อเรียกความฟิตของนักเตะกลับคืนมาและการอยู่สภาพอากาศร้อนที่ฮ่องกงเนี่ยมันทำให้นักเตะเนี่ยสามารถรับมือกับเกมการแข่งขันที่จะ เข้มข้นสูงตอนที่กลับไปเปิดฤดูกาลได้ พอคุณเจออากาศร้อนๆแล้วนะปอดคุณจะขยายแล้วมันจะรับมือร่างกายมันจะปรับตัวอะไรได้เอง เรื่องของโค้ชล่ะ โค้ชผู้รักษาประตูนะครับคาบี้บาเลโลครับที่ตอนนี้เข้ามา ดูแลเรื่องของ โกลิเวอร์พูลก็ดูตื่นตัวครับแล้วก็การ ซ้อมการ warm up อะไรจะแตกต่างจาก คนก่อนหน้านี้ที่จะมีคลาวดิโอทัฟเฟเรลเลยครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งผมลืมชื่อแล้ว ที่มาจากสหรัฐขออภัยลืมชื่อ ถ้าใครนึกออกพิมพ์ชื่อมาหน่อยนะที่เป็นโค้ชผู้รักษาประตูที่มาพร้อมอาร์เน่อ สล็อตแต่ตอนนี้เขาออกไปแล้ว เขาเคยทำงานให้กับทีมชาติสหรัฐไง ส่วนเรื่องของโค้ชคนอื่นๆล่ะโจนี่ฟรามองฮอส ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ ลง เรื่องของการลงไม้ลงมือไม่ใช่ลงไม้ลงมือเรื่องของลงไป coaching เหมือนจอห์นนี่ไฮเนกาแต่จะมีเรื่องของรายละเอียดแล้วก็มีการไปพูดคุยตัวต่อตัวกับนักเตะมากขึ้นจะไม่ได้แบบเฮ้ยไปคุมนักเตะเฮ้ยตุ๊บๆอย่างนี้นะแต่จะมีการไปคุยแบบตัวต่อตัวมากกว่า ส่วนบทบาทผู้รักษาประตูมือ3นะครับตอนนี้ ลิเวอร์พูลก็ใช้เฟรดดี้บูทแมนแหละ แล้วก็ตอนนี้ยังมีอย่างอามินเพกซี่ที่เดินทางด้วยแล้วก็ยังมีผู้รักษาประตูโปแลนด์อีกหนึ่งคนเพื่อให้2คนนี้ได้เก็บเกี่ยวกับประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ให้อยู่กับนักเตะที่เป็น senior ของทีมเพื่อที่จะให้เรียนรู้อะไรต่อๆไปเรื่อยๆนะครับสำหรับโกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลทั้ง2คนนี้โอเคนี่คือเนื้อหานะครับในคลิปนี้นะครับมาพูดคุยกันแบบ ง่ายๆครับสบายๆครับมีความเห็นอะไรที่ น่าสนใจพิมพ์กันมาได้เลยนะครับแล้วผมจะมาตอบคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยใน ช่องแชทเนี่ยแหละครับ เขาเรียกว่าช่องแชทไหมช่องคอมเมนต์สิเรียกว่าช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะได้กองหลังนะครับเอาจริงๆถ้าถามความส่วนตัวผมผมอยากได้กองหลังมากกว่า อยากได้กองหลังมากกว่ากองหน้านะตอนนี้นะถามว่าถ้าได้มา2คนได้ไหมมันโอเคแหละแต่ถ้าถามว่า อยากได้ใครก่อนเพื่อความสบายใจ กองหลังนะครับ